สวัสดีครับลุงโอนะครับ จังหวัดสตูล คลิปนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องคาปาซิเตอร์นะครับหลังจากที่เราคุยกันเรื่องไดโอดไปแล้วขนานไดโอดไปแล้ว แล้วก็วิธีการต่อไดโอดบริดจ์ 5 ขา ว่าต่อยังไงไม่ให้ไฟย้อนกลับแบบ 100% นะครับ คราวนี้เราก็นี่มาพูดกันถึงเรื่องเจ้าตัวนี้ครับ เจ้าตัวนี้คาปาซิเตอร์ไม่ใช่แบตเตอรี่นะครับนี่ก้อนใหญ่เบ้อเริ่มเลย เขาเก็บประจุแล้วก็จ่ายออกเลยนะครับใช้เพื่ออะไรใช้เพื่อให้ไฟ การจ่ายไฟมันเสถียรขึ้นนะครับคือไฟถ้าช่วยให้ไฟนิ่งขึ้น เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับอันนี้ขนาด 4,700 ไมโครฟารัดนะครับ นี่ 4,700 ไมโครฟารัด 450 โวลต์ DC นะครับ มีก้อนใหญ่แบบนี้เลยด้านบนก็จะมี แจ้งบวก แจ้งขั้วให้เห็นนะครับขั้วบวกอยู่ด้านนี้ขั้วลบอยู่ด้านนู้นนี่ครับ นี่เดี๋ยวเราจะนำตัวนี้มาต่อเข้ากับวงจรแล้วเราจะลองวัดดูว่า ไฟมันจะนิ่ง ขึ้นหรือเปล่าตามที่ทุกๆคนเคยได้ยินมา ไปทดลองกัน ตอนนี้เราก็ต่อวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับจากคลิปก่อนที่เรา นำเจ้า ไดโอดบริดจ์ 5 ขา 2 ตัวนำมาขนานกันนะครับโดยต่อแหล่งจ่ายแรกตัวที่ 1 ก็เป็นไฟ AC 220 โวลต์นะครับแหล่งจ่ายที่ 2 ก็คือ ไฟไฮโวลต์จากโซลาร์เซลล์นะครับก็ต่อแยกกันเลยคนละตัว ตอนนี้ผมได้ต่อไฟ DC ไฮโวลต์จากแผงครับตอนนี้แดดยังพอมีครับช่วงเย็นแต่ว่าผมต้องรีบ ถ่ายคลิปนะครับก่อนที่แสงแดดมันจะอ่อนลงไปแล้วก็แรงดันอาจจะ drop ลงไปได้นะครับเดี๋ยวเราจะวัด แรงดันไฮโวลต์เนี่ยคืออันนี้คือต่อจากแผงด้านบนหลังคามาเลยนะครับโดยตรง ก็ตัดมาจากระบบบ้านครับตอนนี้ให้ไฟบ้านใช้แบตเตอรี่ไปก่อนตัดไฟ มาด้านนี้เต็มๆ9แผงครับ340 วัตต์ต่ออนุกรมกัน9แผง เดี๋ยวจะลองวัด แรงดันบนหัวเบรกเกอร์ดูก่อนนะครับ ทำอยู่มือเดียวจะติดๆขัดๆหน่อยนะครับนี่ ใช้มิเตอร์ตัวนี้เลยตอนนี้ไฟมาจากแผงโซลาร์เซลล์350 วัตต์นี่ค่อนข้างนิ่งเลยครับตอนนี้350 วัตต์ DC นะครับไม่ใช่พูดผิด350 โวลต์ครับรีบทำกับแสงแดดใกล้จะหมดตอนนี้ประมาณ5 โมงเย็นครับ350 โวลต์ DC นี่ มีเลื่อนนิดหน่อย เดี๋ยวผมขอจัดมือหน่อย350 โวลต์นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากที่เขาผสมกันแล้วที่เราต่อขาปลาเข้าไปเป็นยังไงนะครับ มาดูตอนขาออกของ ไดโอดตัวที่2ก่อนแดงบวกดำลบ เอาเดิมเอาที่มือผมผิดนะครับมันติดลบอยู่เมื่อกี้ แดงบวกดำลบนี่348มาวัดด้านนี้ก็ต้องเข้ากันนะครับ อันนี้348 โวลต์ DC นะครับ ทั้งสองด้านเท่ากันเพราะเราขนานกันอยู่เดี๋ยวเรามาวัด ตรงเจ้าขั้วของคาปาซิเตอร์นะครับนี่ที่ให้ดูตอนต้นคลิปเมื่อกี้ ขนาด 4,700 ไมโครฟารัดครับ 450 โวลต์แดงบวกดำลบ เราจิ้มเข้าไปที่เจ้าขั้วคาปาซิเตอร์นี่ ลองดูแรงดันที่ออกมานะครับ 348 โวลต์ DC นะครับนี่ นิ่งเลยครับไฟ ไม่มีขยับเขยื้อน เพราะว่าเจ้าตัวคาปาซิเตอร์ตัวใหญ่นี้ช่วยในการไหลของกระแสนะครับเขาจะเก็บประจุไว้แล้วก็ เมื่อมีแรงดันขยับเขยื้อนเขาก็จะคลายตัวเขาเองออกมาเพื่อให้ แรงดันเสถียรกับพูดกันง่ายๆมี 348 โวลต์นิ่งเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองปิด ฝั่งโซล่าเซลล์ดูนะครับแล้วก็ดูที่ว่าแรงดัน เขาจะ ลดลงไหมหรือว่าจะเพิ่มขึ้นไหมเดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวขอถอด วางมือก่อนเดี๋ยวเราจะลองปิด ฝั่งโซล่าเซลล์นะครับ เดี๋ยวเรามาวัด นี่ตอนนี้ปิดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาวัด ที่ขั้วของคาปาซิเตอร์นี่ก็คือขั้วที่ต่อใช้งานนะครับ สองขั้วนี้เราสามารถต่อใช้งานที่จุดนี้ได้เลยนี่ แดงบวกดำลบเห็นไหมครับ ไฟตอนนี้เราปิดโซล่าเซลล์แล้วนะครับ high volt ปิดอยู่ ไฟก็ยังนิ่งอยู่เหมือนเดิมนะครับ347 346นี่ เมื่อกี้348นะครับ นิ่งครับไม่มีวูบไม่มีขึ้นไม่มีลงเพราะว่าคาปาซิเตอร์นี่ช่วยได้จริงๆครับ345ลดลงมาหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเรามาวัดตรงช่วงที่ไฟ AC 220 โวลต์แปลงมาเป็น DC นะครับว่าเท่าไหร่แต่มันขนานกับคาปาซิเตอร์อยู่ก็น่าจะเท่ากันนะครับนี่ ผมวัดตรงนี้นะครับจะได้เห็นกันชัดๆนี่ลดลงมานิดนึง344 โวลต์344 343แต่ว่าแรงดันก็นิ่งนะครับนิ่งช่วยได้เยอะเลยครับเจ้าคาปา ตัวใหญ่นี้นี่เท่าฝ่ามือเลยเมื่อกี้ถือให้ดู นี่ ช่วยไฟนิ่งขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวผมจะลองวัดที่หัวเบรกเกอร์ดูนะครับเดี๋ยวเราจะลอง ปิดฝั่งไฟ AC ดูนะครับนี่หัวเบรกเกอร์แรงดันยังตกอยู่ไหม นี่ยังได้350ครับแดดยังพอมีอยู่ตอนนี้ 5 โมงเย็น350 โวลต์ DC นี่เดี๋ยวเราจะ ลองปิด ฝั่ง ไฟ AC ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองปิดไปเลยแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยเปิดมาใหม่ เอาถอดปลั๊กก่อนปุ๊บนี่ ถอดปลั๊กฝั่ง AC 220 โวลต์เลยครับเดี๋ยวเราจะลองเปิด ไฟ High Volt ดูนะครับฝั่งโซลาร์เซลล์ปุ๊บ เปิดเข้าเลยตอนนี้มีเหลืออยู่ฝั่งเดียวนะครับ ไฟที่เข้ามาเดี๋ยวจะลองวัดกันดู ฝั่งเข้ามาจาก เบรกเกอร์ตรงนี้ผมขอมองเลยครับกล้องมันบังมองไม่เห็นนี่ตอนนี้แรงดันยังมา352โวลต์ นี่ตรงนี้นะครับผม วัดอยู่ตรงนี้352โวลต์ วัดด้านล่าง ที่ผ่านตัวไดโอดมาแล้วแดงบวกดำลบ นี่ด้านล่าง352โวลต์เหมือนเดิมนะครับนี่คือไฟจาก โซล่าเซลล์นะครับ5 โมงเย็นแล้วตอนนี้เรามาวัด ตรงจุดขั้ว ที่ เจ้าคาปาซิเตอร์ดูสิแดงบวกดำลบจุดนี้คือจุดที่เราต่อใช้งานนะครับว่าไฟมันจะนิ่งไหมนี่ แต่ว่าถ้าดูจากวงจรแล้วมันขนานกันอยู่มันก็น่าจะเท่ากันครับเห็นไหมครับ จากด้านล่างของไดโอดแดงบวกดำลบที่เห็นอยู่ในจอ เห็นไหมครับ352โวลต์นิ่งเลยครับนี่ขนาดไฟจากโซล่าเซลล์อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวให้ดูมุมกว้าง นี่ผมวัดอยู่ ไฟจากโซล่าเซลล์อย่างเดียวนะครับเจ้าคาปาซิเตอร์นี้ ช่วยทำให้ไฟนิ่งไม่ลงไม่ขึ้นไม่วูบไม่วาบครับ ไม่วูบวาบ ทำให้เสถียรขึ้นเยอะเลยแรงดันนี่ผมจิ้มอยู่ตั้งนานแล้วนี่ไม่ขยับก็ยังขยับนิดหนึ่ง351 352ถือว่าโอเคครับคาปาซิเตอร์ตัวใหญ่นี้ช่วยได้เยอะเลย เดี๋ยวถ้าใครสนใจคาปาซิเตอร์นี้หรือว่าไดโอด5ขาไดโอดบริดจ์นี้ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ ร้านขายไว้ตรงใต้คลิปนะครับตรงคำอธิบาย เพิ่มเติมก็สามารถกดเข้าไปเพื่อสะดวกในการซื้อหากันได้ นี่ครับจิ้มให้ดู นิ่งเดี๋ยวเราจะลองเปิด ไฟ DC เข้ามาไฟ AC เข้ามาอีกทีนะครับ นี่จะเสียบปลั๊กนะครับก็ลองดูว่าแรงดันเท่าเดิมไหม นี่เสียบเข้าไปเลย AC 220 โวลต์เข้ามาแปลงเป็น DC ทำอยู่มือเดียวขอโทษทีนะครับบางครั้งกล้องมันอาจจะสั่นๆหน่อย ตอนนี้จ่ายไฟมา2แรงจ่ายเหมือนเดิมเหมือนตอนต้นคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาวัดกัน ที่เจ้าจุดใช้งานเหมือนเดิมเจ้าขั้วคาปาซิเตอร์แดงบวกดำลบ นี่ เท่าเดิมครับถึงเราจะเสียบไฟ AC หรือไม่เสียบก็ยังได้350โวลต์เหมือนเดิมนี่ ถ้าเกิดช่วงไหนที่แสงแดด ลดลงไปแล้วก็เหลือแต่ไฟ AC ไฟบ้าน เจ้าคาปาซิเตอร์นี้ก็คอยปล่อยพลังงานในตัวเขาออกมานะครับเพื่อที่จะให้ แรงดัน เสถียรนะครับแรงดันไม่วูบไม่วาบนะครับไม่ขึ้นมากไปไม่ลงมากไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟโซลาร์เซลล์ดูอีกทีนะครับว่าแรงดัน ยังจะคงนิ่งอยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่าการที่เราต่อไฟ แผงโซลาร์เซลล์มาอย่าให้เกิน 450 โวลต์นะครับ เขามีประจุของเขาความจุของเขาอยู่นี่ 450 โวลต์ VDC เราต่อแผงอนุกรมกันมา หรือว่าขนานกันมาก็อย่าให้เกิน 450 โวลต์ครับเดี๋ยวจะทำให้เจ้าคาปาตัวใหญ่ตัวนี้ระเบิดได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง สมมุติว่าแสงแดดหมดเมฆมาบัง พลังงานโซล่าเซลล์ตัดลงไป drop ลงไปเหลือแต่ แรงจ่ายจาก AC 220 โวลต์ก็คือไฟบ้านที่แปลงมาเรามาวัดดูอีกทีครับ ว่าไฟยังพอที่จะจ่ายให้ระบบ high volt ของเราหรือเปล่านี่ เห็นไหมครับ ยังได้ 349 โวลต์แรงดันที่มาเฉพาะจากไฟบ้านอย่างเดียวนะครับตอนนี้ไฟโซล่าเซลล์ปิดอยู่สมมุติว่า มืดแล้วหรือว่าเมฆมาบังหรือว่าฝนตก มีความเสถียรของแรงดันที่คาปาซิเตอร์เข้ามาช่วย ก็ช่วยได้เยอะเลยครับนี่แรงดันก็ยังนิ่งอยู่ 347 โวลต์ถือว่าโอเคเลยครับ สามารถไปต่อเจ้า high volt สำหรับคนที่เล่น ระบบ high volt ก็ต่อเข้า high volt สบายๆครับไฟค่อนข้างนิ่ง เพราะว่าเกิน 310 โวลต์ครับระบบ high volt ส่วนใหญ่ก็ 320 โวลต์ขึ้นไปจนถึง 380 โวลต์ครับนี่อยู่ 350 โวลต์ 340 กว่าโวลต์ สบายๆครับระบบ ไม่ล่มง่ายๆครับนี่ให้ดูกันชัดๆโอเค ก็ถอดก่อนนี่ก็น่าจะ โอเคแล้วนะครับสำหรับ ไม่ว่าเราจะปล่อยแรงจ่าย AC อย่างเดียวหรือว่าแรงจ่ายโซลาร์เซลล์อย่างเดียวเจ้าคาปาซิเตอร์นี้ก็ช่วยให้ไฟ นิ่งอยู่ที่ 350 โวลต์ได้นะครับดูจาก มิเตอร์แล้วตัวเลขเกือบจะไม่ขยับเขยื้อนเลยนะครับ ก็การทดลองครั้งนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ กับเพื่อนๆนะครับนี่ลุงโอก็เพิ่งซื้อมาเจ้าคาปาซิเตอร์ตัวนี้ ตัวใหญ่เลยเทียบกับมือ ใหญ่มาก ตัวเท่ากับมิเตอร์นี่เลยครับ ก็ คลิปนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมากนะครับยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามลุงโอด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
ช่องลุงโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย